รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Eyes on Globe หรือหมุนตามโลกวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์ อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดวิเคราะห์กันเรื่องของศึกหนักโจไบเดนสหรัฐนั้นปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นยังไงทิศทางจะเป็นไง Midterm Election ก็งวดเข้ามานะครับในเดือน November แล้วจะเกิดอะไรขึ้นโจไบเดนจะผ่านศึกนี้ได้อย่างไรหรือไม่ สักครู่กลับมาติดตามกับท่านอาจารย์สมภพครับ
Ukraine's government has been holding what it calls a day of unity in response to fears of a Russian invasion. Western intelligence estimates suggest Russia.
เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์กันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ท่านอาจารย์ โยนประเด็นนี้สำคัญมากนะ
ครับ
ศึกหนักโจไบเดนนั่นหมายถึงว่าโจไบเดนกำลัง อ่อนเปลี้ยเพลียแรงยังไงครับ ปีนี้ครับ
<laughs> ก็คงต้องบำรุงกำลัง
เออ
<laughs> ครับ
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นอาจารย์ฮะ
เพราะว่าผมคิดว่าปีนี้
อืม
เป็นปีที่สำคัญนะฮะ
อืม
สำหรับ การเป็นผู้นำประเทศของ
โจไบเดน
ประธานาธิบดีโจไบเดนนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีศึกใหญ่ๆอย่างน้อยสี่ศึก
อืม
หรือว่าสี่ สี่สนามรบสี่สมสี่สมรภูมินะฮะ
ครับ
อันแรกเลยก็คือ <laughs> สนามรบว่าด้วยเงินเฟ้อ
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นศึกที่ใหญ่โตมโหฬารมากนะฮะ เพราะเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้ กลับมาสู่สหรัฐอเมริกาหรือว่าต่อโลกเนี่ยมาตั้งร่วม สี่สิบปีอะ
โอ้โห
นะครับครั้งสุดท้ายที่เงินเฟ้อหนักๆอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเมื่อ
อืม
เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสอง
อืม
นะฮะ ตอนที่เรแกนขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีใหม่ๆ
อืม
หลังจากนั้นมันก็จะมี ปัญหาเรื่องเงินเฟ้อน้อยมาก
ครับ
มีชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็หายไป
อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้มันกลับมาแล้วทำท่าจะยืดเยื้อเรื้อรังและขยายตัวเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
นะครับฉะนั้นเมื่อเงินเฟ้อมันขยายตัวเพิ่มขึ้นก็แน่นอนผลงานที่ ไบเดนพยายามสร้าง และประกาศว่าเป็นผลงานของตัวเองก็คือทำให้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยฟื้นตัว
อืม
ทำให้ จี ดี พี ขยายตัว
ครับ
ทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานมีมีคนอเมริกันมีโอกาสจ้างงานสูงอะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็จะ <laughs> มันก็จะกลายเป็นเจ้ากันไปไงฮะ
น้อยลงไป เออ
นะครับถ้าเงินเฟ้อมันเพิ่มมากๆนะเพราะอะไรครับเพราะรายได้ที่คนของคนอเมริกันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะหายไปไปกับเงินเฟ้อ
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ทำให้คนอเมริกันนี่ก็จะแพนิคตกใจ
อืม
ต้องกักตุนกักตุนของกันยกใหญ่เลยแบบที่เป็นอยู่ขนาดนี้นะฮะ
กลัวจะซื้อของแพงขึ้นในอนาคต
ซื้อของแพงขึ้นในอนาคตก็เลยกักตุนด้วยก่อน
ตอนนี้เงินเฟ้อประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
นะครับ เดือนสุดท้ายที่ออกมาก็คือเดือนมกราเนี่ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับซึ่งหนักหน่วงมากนะฮะนะ
อืม
เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
แล้วแม้แต่ไอ้ core inflation หรือว่าเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยที่ไม่รวมอาหารกับพลังงานเนี่ยยังต้อง หกเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้ตายละอืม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 
นะถือว่าหนักหน่วงมากนะฮะนะ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยทำยังไงจึงจะสยบเงินเฟ้อได้
อืม
นะครับที่ทำให้เงินเฟ้อ ไม่กลายเป็นปัจจัยคุกคามความมั่นคงทางเศรษฐกิจของอเมริกา
อืมต้องไปพึ่งจีนไหมอาจารย์
เออผมมาหลายๆตัวแปรเลยนะ
อืม
นะที่ที่ที่จะกลายเป็นเอ่อ เอ่อตัวกำหนดเงินเฟ้อนะมีทั้งตัวแปรที่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจโดยตรง
ครับ ครับ
และตัวแปรที่ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเช่นตัวแปรเรื่องความมั่นคง
ครับ
เรื่องภูมิรัฐศาสตร์
อ่า
ผมคิดว่าตัวแปรเรื่องความมั่นคงและภูมิรัฐศาสตร์น่าจะมีน้ำหนักมากกว่า
อืม
ตัวแปรเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ
จึงได้ทำไงจึงจะสามารถที่จะต่อสู้กับเงินเฟ้อได้
อืม
นะครับเพราะตอนนี้คนก็ เริ่มนับวันนับคืนว่าธนาคารกลางก็คือเฟดเนี่ยนะฮะ จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้คนไม่ได้ไม่ได้มองแล้วว่าจะขึ้นเมื่อไหร่
อืม อืม
ก่อนหน้า <laughs> กำลังดูว่าจะขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้เขามองว่าจะขึ้นเท่าไหร่
อ๋อ
เนี่ยจะขึ้นครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะขึ้นทีเดียว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
และจะขึ้นกี่ครั้ง
อืม
ตอนนี้ที่ที่คนถุยเถียงกันนี่นะฮะที่คนมองกันเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เขาจะพูดว่าเอ๊ะมันจะขึ้นปีนี้ไหม
ครับ
ขึ้นปีนี้ขึ้นช่วงไหนช่วงช่วงช่วงต้นปีกลางปีปลายปีใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไม่สามารถ ควบคุมเงินเฟ้อได้ถึงแม้ว่าจะพยายามควบคุมเช่นขึ้นดอกเบี้ย
อืม
มันนี่ก็จะกระทบต่อศึกที่สองของสหรัฐอเมริกานะฮะ
ครับ
ที่เราเรียกว่าศึก การรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ
อืม
นะฮะเพราะเราต้องยอมรับว่าในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยมันมีปัญหาฟองสบู่มาก
ครับ ครับ
ฟองสบู่ในตลาดหุ้น
อืม
นะครับที่ขึ้นไปโอ้โหเราดูสิครับดัชนีดาวโจนส์ ดัชนี NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย
อืม
มันขึ้นไปนับเท่าตัวตั้งแต่ตั้งแต่สมัยทรัมป์เริ่มขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีใหม่ๆนะฮะ
อืม ครับ
เราคงจำได้ว่าตอนที่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ย แต่ทีนี้ดาวโจนส์มันพันแปดร้อยหมื่นแปดพันจุดอะ
อืม
แล้วมันขึ้นมาทะลุสามหมื่นหกใช่ไหมสามหมื่นเจ็ดอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้ อืม
เป็นเท่าตัวใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ฟองสบู่ในตลาดเงินตลาดทุน
อืม
นะครับแล้วก็ฟองสบู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ครับ
โอ้โหซึ่งมันขึ้นไปเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะฮะ ฉะนั้นหลายๆตัวแปรทำยังไงให้เศรษฐกิจอเมริกามันเกิด soft landing
อ๋อ
ก็คือสามารถล่อนลงได้อย่างอย่างนิ่มนวล นะไม่เกิดสภาวะไอ้ hard landing ก็คือแล้ว เครื่องบินล่อนลงมาแล้วกระแทกพื้นแล้วแล้วก็แล้วก็แตกสลายทั้งลำใช่ไหมฮะ
กระแทก อาจจะ อาจจะ crack ใช่ไหม
อ่าซึ่งอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงใช่ไหมฮะครับ
ที่น่ากลัวสุดอ่าอืม
ฉะนั้นเสถียรภาพว่าคุณจะ soft landing หรือว่า hard landing
ครับ
นะครับซึ่งต้องอาศัยอย่างมากของฝีมือของรัฐบาล
นั่นจึงจะต้องถามอาจารย์นิดนึงมันเป็นผลพวงที่เกิด ตั้งแต่สมัยทรัมป์ลากมาไหมครับ
ก็ก็มีส่วน
ที่ ที่ดึงฐานการผลิตกลับมาประเทศเนี่ย
เอ่อคือก็
แล้วก็พึ่งแรงงาน
ก็มีส่วนในการอัดฉีดเงินออกมาไง
เออ
นะเพราะว่าเราคงจำได้ว่า
คิวีทั้งหลายเนี่ย
ใช่ตอนที่ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วเฟดยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่โอ้โห
อืม อืม
ประธานเฟดถูกทรัมป์ด่าซะไม่มีชิ้นดี
อืม อืม
นะจนกระทั่งเป็นไงครับ สองพันสิบเก้า ก็เริ่มลดดอกเบี้ย
เออ
ลดลงมาหลายครั้งมากแล้วก็ลดอย่างหนักก็คือตอนที่
ครับ
ตอนที่ติดเชื้อโควิดตั้งแต่ต้นปี
อ๋อ
สองพันยี่สิบ เนี่ย
อืม
ก็คือลดดอกเบี้ยกลับไปหา ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะหรือว่าใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใหม่
ครับ
แล้วไม่เพียงนั้นยังอัดฉีด คิว อี ออกมาถึงเดือนละแสนสองหมื่นล้านเหรียญทุกเดือนต่อเนื่องกันมานะฮะ
ครับ ครับ
จนปัจจุบันนี้ยังไม่เลิกนะ คิว อี เนี่ยนะฮะนะ
อ่า
นะครับฉะนั้นเมื่อปีนี้เป็นไงมันก็เลยทำให้เกิดสภาวะความร้อนแรงของหลายเรื่อง
ครับ
พอเงินมันมากเนี่ยปริมาณเงินมันมากมันก็ไปกระทุ้งให้ตลาดหุ้นมันขึ้นอ่ะ
เออ
ตลาดตราสารหนี้ตลาดทุกอย่างมันขึ้นหมดตลาดอสังหาริมทรัพย์ขึ้นหมดใช่ไหมฮะนะครับครับมันอันนั้นแหละเราเรียกว่าสภาวะฟองสบู่
ครับ
สภาวะฟองสบู่ก็คือ สภาวะที่ราคาสินทรัพย์เนี่ยมันขึ้นเกินตัวเกินจริงขึ้นเร็วขึ้นมาก
อืม ไม่สะท้อนความเป็นจริง
นะ มันไม่สะท้อนความเป็นจริงนะฉะนั้นเมื่อมันเกิดฟองสบู่ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีการปรับตัวลงมา
อืม ครับ
คราวนี้มันจะปรับตัวลงมาแบบแตกดังโพะหรือว่าหรือว่าเออหรือว่า
เออ จะเป็น soft landing อ่า
แฟบลงมาเรื่อยๆนะแล้วก็แล้วแล้วก็สามารถที่จะเอ่อที่จะไม่ส่งผลกระทบเอ่อเอ่อกระแทกพื้นอย่างที่เราวิเคราะห์เนี่ยนะฮะนะฮะ
ครับครับ ครับ ครับ
ครับฉะนั้นเรื่องนั้นคือเรื่องที่สองที่ผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่มากต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์
อืม อืม
นะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าการปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยมันช่วยได้ไหม
อืม
และปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยก็ต้องไม่มากไปไม่ไม่มากไปไม่เร็วไปแล้วก็ไม่ไม่น้อยไปไม่ช้าไป
อืม ครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ คาถาชีวิตวันนี้ที่จริงง่ายนะครับ เป็นคาถาที่บอกว่ามองข้ามความทุกข์ คือคนที่จะมีแต่ความสุขได้ ทุกท่าน ถ้ามองชีวิตของเราแล้ว ทุกคนจะมีความทุกข์ทุกคนจะมีความสุข ทุกคนนั้น จะต้องเจอ ไม่มีใครในโลกนี้เลยนะครับ ตั้งแต่พระราชาถึงยาจก ว่า จะไม่มีความทุกข์ ทุกคนจะมีความทุกข์ แต่การที่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักมองข้ามความทุกข์ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักมองนะครับว่าอันนั้นคือความทุกข์ แล้วเรามองข้าม แล้วเราก็จะเกิดการที่จะค่อยๆไปแก้ปัญหาแต่ถ้าเรามองความทุกข์ให้เป็นความทุกข์ มันก็จะกลายเป็นการที่ทำให้เรานั้น ไม่มีกำลังใจที่จะไปแก้ บางครั้งเราจะต้องมองข้าม แต่ไม่ใช่ว่า เราไม่รับผิดชอบนะครับ การที่มองข้ามนั้นทำให้เราสบายใจและทำให้เรากลับมามีกำลังใจในการที่เราจะทำงาน เพื่อที่จะแก้ปัญหา วันนี้การคำว่ามองข้ามความทุกข์นั้นไม่ใช่หนีทุกข์ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักบริหารทุกข์ อย่าให้ทุกข์อันนั้นมาบั่นทอนจิตใจเรา เรานั้นจะต้องหันหน้าเข้าหาความทุกข์ แต่เราอย่าให้ความทุกข์อันนั้น มาเป็นความทุกข์ในตัวเราเรารู้ว่าเรามีทุกข์แต่เรามีความรับผิดชอบ เราจะสบายใจเพราะเรารู้จักมองข้ามทุกข์ การที่เราสบายใจก็จะทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำ ฉะนั้นเราต้องเดินหน้า ค่อยๆแก้ปัญหาอย่างที่ผมบอกแล้วครับปัญหาบางอย่างนั้นไม่สามารถแก้ภายในคืนเดียวได้ แต่อาศัยกาลเวลา มันก็จะทำให้เราแก้อันนั้นได้เพราะว่าเราจะแก้ปัญหานั้นได้นั้นไม่ใช่ได้ทีเดียวหมดเลยภายในวันเดียวมันอาจจะได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆมันก็แก้ได้เราเดินทางไปเรื่อยๆเราอย่าไปยอมแพ้กับทุกข์เราอย่าไปยอมแพ้กับปัญหา เรารู้จักมองข้ามแล้วรู้จักหันมาแก้ไขมันเราอย่าทิ้งมันแล้วเรารับผิดชอบมันวันหนึ่งเราก็จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนฉะนั้นวันนี้รู้จักมองข้ามนะครับความทุกข์ก็คือคนที่จะมีความสุขได้ ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ต้องให้มันพอดีพอดีพอดี
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเผื่อคุณขึ้นดอกเบี้ยพรวดพราดเยอะแยะมากมายหวังจะคุมเงินเฟ้อ
อืม อืม
ให้มากๆนี่นะฮะเป็นไงครับมันก็จะ hard landing ได้
อืม
พวกคนมันก็จะเทขายไอ้ไอ้หุ้นเทขายคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์อะไรทั้งหลายเนี่ย
อืมอืมอืม
อ่าซึ่งมันขึ้นไปเยอะแยะมากมายในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ตอนนี้มันจะปรับตัวลงบ้างมันก็ยังสูงมากใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันสินทรัพย์ทุกตัวเนี่ยมันขึ้นหมด
อืม
แล้วในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยระบบการเงินของอเมริกาเนี่ยมันสร้าง ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เรียกว่าไอ้
อืม
financial product ใหม่ๆเนี่ย
อืมอืม
ออกมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชนิดนะที่ทำให้คนสามารถเข้าไปเก็งกำไรได้
ครับ อืม
นะครับ อ่าฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นไงครับเออทำยังไง
อืม
จึงจะสามารถบริหารจัดการ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจได้
อืม
ซึ่งปีนี้จะเป็นตัวที่ปีที่สำคัญนะ
ครับ
ครับนั่นคือ
อืม
ศึกที่สองนะฮะ
อืม
ศึกข้อที่สามครับ คือศึกที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเมืองภายในประเทศ
อืม
ภายใต้การที่จะต้องมีการเลือกตั้งกลางเทอม
ครับ
ในช่วงปลายปีนี้ก็คือต้นพฤศจิกายนของปีปีนี้นะฮะก็เหลือไม่กี่เดือนแล้วนะฮะ
ครับ ครับครับ อืม
เหลือประมาณสักเก้าประมาณสัก สามสามไตรมาสนะฮะที่จะต้องมีการเลือกตั้งกันนี้นะฮะ
อืม ครับ
ฉะนั้นตอนนี้ก็จะเห็นเลยว่าว่าว่าคะแนนนิยม ของทั้งตัวของโจไบเดนเองแล้วก็ของพรรคเดโมแครตเนี่ย นะครับ ก็ค่อนข้างจะเสียศูนย์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผู้นำเนี่ยเสียศูนย์มากๆนะ
อืม อืมอืม
อ่าแล้วก็เสียศูนย์เร็วนะ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะนำไปสู่การเพลี่ยงพล้ำเสียทีทางการเลือกตั้ง
อืม
ทั้งสองสภา
ครับ
คือทั้งวุฒิสภาและก็สภาผู้แทนเนี่ยก็จะมีอยู่สูง
ครับ
นะครับซึ่งถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นนี่นะครับแล้วและตอนที่รีพับลิกันก็โอ้โหเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าเปิดเกมรุก
อืม
ทุกรูปแบบนะฮะ
ครับ
เพื่อหวังที่จะช่วงชิงโอกาสในการชนะเลือกตั้ง <coughs> ทั้งสองสภา
โอ้
ถ้าเผื่อว่ารีพับลิกันคว้าไปทั้งสองสภาเนี่ยโอ้โหนะฮะมันจะสร้างปัญหาให้แก่การทำงานของ อ่าของไบเดนเป็นอย่างมากเพราะว่าในช่วงปีเศษที่ผ่านมาเนี่ย
โจไบเดน อืม
ทั้งๆที่ยังครองอยู่ทั้งสองสภานะฮะ แล้วทำงานได้ผลงานมีมากมากน้อยแค่ไหนก็อย่างที่เราเห็นอยู่
อืม ครับ
ก็ยังไม่สามารถเข็นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอ้ ไอ้โครงการ Inter Infrastructure Fund ก็จะผ่านได้ก็แทบแย่
Infrastructure อืมอืม อืม
นะครับหรือว่ากรณีของไอ้เนี่ยไอ้ Social Welfare Fund เนี่ยนะฮะนะนะอ่า
อ่า
Build Back Better อะไรทั้งหลายเนี่ยนะจนป่านนี้มันก็ยังไม่ผ่านเลยใช่ไหมฮะนะนะนะครับครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคิดดูดิครับว่าถ้าเผื่อว่า
ครับ ครับ
เสีย
เสียศูนย์
ศูนย์ใน
อืม
ในทั้งสองสภาเนี่ย
ใน midterm election เนี่ย
แล้วข้อสำคัญคือว่าถ้าพอพอคุณเสียศูนย์แล้วคุณทำงานยาก
อืม
ข้อจำกัดจะเยอะแยะมากมาย
อ่า
มันก็คงต้องเน้นใช้ไอ้ Executive Order ของประธานาธิบดี
พูดง่ายๆกกฎหมายไม่สามารถผ่านได้ว่างั้นเถอะ
ไม่สามารถผ่านได้ง่ายๆนะครับ
อืมอืม
แล้วมันก็จะมีปัญหาต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีในอีกสองปีถัดไปไง
เออ
นะเพราะว่าหลังจากเลือกตั้งกลางเทอมแล้วอีกสองปีถัดไปมันก็จะต้อง คือหลังจากคุณเลือกตั้งกลางเทอมเสร็จคุณต้องเตรียมตัวเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้ว
อ่า
แล้วก็ต้องเลือกตั้งการเลือกตั้งไอ้ไอ้ไอ้ปลายเทอมด้วยก็คือเลือกตั้งทั้งสสสว
ครับ ครับ
พร้อมๆกันไปใช่ไหมฮะนะครับเห็นไหมฮะว่าการการเมืองภายในประเทศมันจะครุกรุ่นมากแหลมคมมาก
ครับ อืม
และปีนี้จะแหลมคมเป็นพิเศษเพราะว่าทำยังไงจึงทำให้ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยสามารถนำพาเดโมแครตเนี่ยกอบกู้
อืม
นะครับอาการเสียศูนย์เพลี่ยงพล้ำทางการเมืองให้กลับมาตั้งหลัก
อืม ครับครับ
นะเปิดเกมรุกได้ใหม่ฉะนั้นจะเขาจะใช้วิธีการยังไง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าวิธีการทางการเมืองสังคมความมั่นคง
อืม
นะครับทั้งภายในและนอกประเทศอันนี้ต้องจับจับตามองดูให้ดีเลยนะฮะนะฮะ นั่นคือศึก ที่สามศึกที่สี่นะครับซึ่งเป็นศึกหนักนะฮะ ก็คือศึกที่ว่าด้วยปัญหาการบริหารจัดการเรื่องภูมิรัฐศาสตร์
อืม
นะตัวอย่างเช่น ศึกยูเครนเนี่ย
อืม
นะเพราะเราจะเห็นไหมว่าเรื่องของปัญหายูเครนในขณะนี้นะครับ ถามว่ารัสเซียกับยูเครนซึ่งมีคู่กรณีกันเนี่ย
อืม
ผมยังคิดว่าไม่รู้ว่ารัสเซียขัดแย้งกับยูเครนหรือว่าขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกานะ <laughs> นะครับหรือว่าหรือว่าไอ้รัสเซียหรือว่าหรือว่ารัสเซียขัดแย้งกับสมาชิกนาโต้อื่นๆอ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกนาโต้หลักๆตัวอย่างเช่นฝรั่งเศสเยอรมนีเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งเขาเพิกเฉยมากเขาพยายามประนีประนอม
อืม อืม
นะครับเราดูประธานาธิบดีมาครองก็ดีประธานาธิบดีคนใหม่ของ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเยอรมันก็ดีเนี่ย เดินทางไปทั้งยูเครน
ยิ่งยิ่งฝรั่งเศสได้พูดได้เลยอืม
เดินทางไปทั้งทั้งรัสเซียเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยใช่ไหมเพื่อหวังที่จะไกล่เกลี่ยอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อืม อืม อืมครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีการให้ข่าวจากกรณีทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเอง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผู้นำแล้วก็ทีมงานนี้นะฮะ
อืม
ให้ข่าวว่าไงครับโอ้โหไปครับต้องถอนเจ้าหน้าที่สถานทูตอพยพคนอเมริกันออกออกให้หมดอะไรต่างๆทั้งหลายรัสเซียได้ยกทัพมาลายล้อมนะครับต้องไม่รู้ต้อง กี่กองพันใช่ไหมครับ
อืม
เป็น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 ร้อยกองพันใช่ไหมฮะนะ
อย่างอย่างกับเตรียมพร้อมอย่างนั้นน่ะ
อ่าใช่ครับอ่าแล้วก็แล้วก็จะบุกเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรต่างๆเนี่ยเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
อืมอืม อืม อืม เดี๋ยวเราจะไปพูดกันเบรก
ครับฉะนั้น อ่า
ตอนต่อๆไปอ่าน
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อปีนี้เป็นไงมันก็เลยทำให้ไอ้ปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย เป็นสิ่งที่ไบเดนเองต้องบริหารจัดการอย่างละเมียดละไมอย่างมีทั้งศาสตร์และศิลป์อย่างมาก
อืม อืม
เพื่อให้เข้าตาประชาชนอเมริกัน
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะ ทำยังไงให้คนอเมริกันเนี่ย เห็นว่าเออสิ่งที่ไบเดนกับทีมงานทำถูกต้อง
ครับ
นะเป็นสิ่งที่เออช่วย ยก เกียรติภูมิทางสากลของอเมริกาให้สูงเด่นขึ้น
อื
ทำให้อเมริกากลายเป็นตำรวจโลกที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นเป็นตำรวจโลกที่คนเกรงใจนับถือนะฮะแล้วก็เห็นว่าเออเนี่ยการทำอย่างนั้นถูกต้องแล้วเพราะ
สิ่งที่คันที่ต้องอัปเกรดคือจะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับจีนทำยังไงจะคุยกับจีนรู้เรื่อง
ใช่ อ่าอะไรต่างๆด้วยหลายๆตัวแปรเลย
โอ้โห แม่อันนี้เป็นเรื่องเรื่องสำคัญเลยอาจารย์ฮะเพราะครับครับเชิญครับอาจารย์ครับ
และข้อ ข้อสำคัญก็คือว่าคนอเมริกันเองปกติไม่สนใจเรื่องต่างประเทศ
อืม เออ
แล้วก็รู้กันอยู่ใช่ไหมฮะ
เออ
ว่าอเมริกาใหญ่โตมาก คุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจใครโอ้โหในห้าสิบรัฐของตัวเองก็เหมือนกับไม่รู้กี่ประเทศแล้วใช่ไหมฮะ
เออ เออ เพราะคนอเมริกันหลายเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีไม่ไม่มีพาสปอร์ต
ใช่ใช่
ที่จะไปต่างประเทศ
ใช่ไม่ใช่นักการเมืองใน
เออใช่
รัฐสภานี่ก็ไม่มีพาสปอร์ตเหมือนกัน
ใช่ เออ
ฉะนั้นปีนี้แล้วเป็นไงครับเขาไม่สนใจเรื่องต่างประเทศอยู่แล้ว
เออ
แล้วคุณไปยุ่งกับต่างประเทศแล้วเนี่ยยุ่งแล้วทำให้เขาขัดใจ นะครับเพราะว่ามันมีไอ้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 บาดแผลของไอ้อัฟกานิสถานอะไรต่างๆมันมัน
เออ อ่า
มันมันมันยังเป็นฝังรอยลึกอยู่ไงฮะเรื่องหลายเรื่องที่ที่ที่เกิดขึ้นนี่นะฮะ
ครับ อ่า
ฉะนั้นจะบริหารจัดการภูมิรัฐศาสตร์ยังไง
อืม
ให้เข้าตาประชาชนอเมริกันเนี่ย ผมว่าศึกนี้ใหญ่หลวงอีกอีกไม่น้อยเช่นกันนะเช่นไม่ว่าจะเป็นปัญหากรณีรัสเซีย
อันนี้เป็นเรื่องยาก อืม
ปัญหากจีนในทะเลจีนตะวันออกเรื่องไต้หวันเรื่องทะเลจีนใต้อะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
ทำยังไงบริหารจัดการ
เพราะมันเหมือนกับพูดถึงไต้หวันเนี่ยสหรัฐเหมือนปากว่าตาขยิบ
นะ
เพราะนั้นจีนก็ยิ่งไม่ไว้วางใจใหญ่
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องที่ลำบากทีเดียวนะครับที่
ครับใช่ครับ
ที่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องของ
อืม
international relations นี่ผมว่าอันนี้เป็นเป็นบทสำคัญมันเกี่ยวเนื่องกับ
อืม
geopolitics ที่อาจารย์พูดด้วยนะครับ
ครับ
ติดตามให้ได้ครับกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ในสัปดาห์หน้า ช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรวิธีดูรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรม ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับ อย่าลืมนะครับดูช่องห้ากดห้านะครับแล้วก็ติดตามเราย้อนหลังได้ทาง Merit ที วี Fanpage นะครับทั้งทาง Facebook และ YouTube Spelling F M E R I T วัก ที วี นะครับดูได้ทุกตอนที่เป็นประโยชน์มีความ การวิเคราะห์ที่ชัดเจนโดยปรมาจารย์ของเราทั้งสามท่านนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สิ่งตี้ตั๋วเก่าเยียะ จะเยียะหื้อตั๋วเข้าไปใก้เป้าหมายแม่นก่อ
ขนเองแล้วกันเณร เอาอะไรมานักหนา
ความฝันของเฮาจะฮื้อคนอื่นแบกได้จะได
เรียนรู้ตลอดเวลา พัฒนาตลอดชีวิต แรงบันดาลใจจากชีวประวัติ พระเมธีวชิโรดม ววชิระเมธี